เชื่อกันไหมครับว่าเกมแข่งรถที่สมจริง ตกแต่งรถอย่างละเอียด มีคอนโซลจำลองการขับรถ มันเริ่มต้นมาจากจุดสีขาวๆแค่นั้นแหละครับ นี่คือเกม Space Race และเกม Grand Tag สิบ ที่ลงให้กับเครื่องเล่น Atari และเครื่อง Arcade ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ สมัยนี้แค่นี้ก็สวยแล้วครับ ผู้เล่นจะได้เห็นจุดสีขาวที่เป็นรถของตัวเองในมุม top view และต่อมามันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นมุมมองจากหลังรถในเกม Night Driver ที่ลงให้กับตู้อาร์เคดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เป็นครั้งแรกที่ภาพของเกมแข่งรถนั้นมันชัดขึ้น กระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เกม Hard Driving ทำออกมาด้วยมุมมองจากคนขับในรถที่ทำให้มันดูสมจริงมากขึ้น แต่เกมนี้มันก็บังคับยากเหมือนชื่อเกมเลยครับ คือมันขับยากจริงๆ เกมแข่งรถก็วิวัฒนาการเรื่อยๆนะครับ จนภาพสวยขึ้น แต่การเล่นยังคงไม่มีอะไรใหม่นะ กระทั่งการมาของ Super Mario Kart ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง บนเครื่องเล่น Super Famicom
Let's go racing! It's Super Mario Kart Funny Car Madness! Only on Super N E S. Turn the track into a giant mud pit.
ที่ได้เปลี่ยนเกมแนวขับรถที่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถสนุกสนานไปกับการขับรถ ไม่ใช่เพียงแค่ขับเพื่อแซงคู่ต่อสู้เท่านั้น แต่เรายังสามารถกลั่นแกล้งเพื่อนได้จากไอเทมที่เก็บในสนามแข่ง และสนามแข่งก็ไม่ใช่เพียงเป็นแค่เส้นทางให้เราวิ่งเท่านั้น แต่เรายังสามารถสำรวจหาทางลัดเก็บไอเทมต่างๆ เพื่อเป็นตัวช่วยในการคว้าเส้นชัยจนในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในช่วงนั้นเกมแข่งรถคนเริ่มนิยมหันมาสนใจเล่นบนตู้เกมอาร์เคดครับ ด้วยการที่มันได้จำลองการควบคุมเหมือนคอนโซลรถ และภาพนี้ก็เริ่มสมจริงมากขึ้น ด้วยการนำเสนอภาพ สาม มิติ ซึ่งผู้เล่นสามารถบังคับเหมือนกับขับรถจริงๆ และในการแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าตู้เกมอาร์เคดรถแข่งนั้น ก็มีการแข่งอันร้อนระอุครับ เพราะว่าจะมีสองคู่แข่งได้แก่ Ridge Racer จากค่าย Namco
Ridge Racer. Remember that one?
และเกม Daytona ยู เอส เอ ของค่าย Sega มาแย่งชิงตลาด ซึ่ง Daytona ยู เอส เอ นั้นมีภาพกราฟิกที่เหนือกว่า และก็มีตู้พิเศษครับ ที่ยาว แปด ตู้เชื่อมต่อกัน ให้ผู้เล่นสามารถขับแข่งพร้อมๆกันทีเดียวในสนามได้ด้วย ซึ่งนี่เป็นจุดกำเนิดของยุคสมัยที่เราเรียกกันว่า Arcade Racer เราจะเห็นได้ว่าทั้งหมดที่พูดมานี้หน้าที่ของเกมแข่งรถมีอย่างเดียวคือ ขับ แข่ง แซง ไม่ว่ารถที่บังคับจะเป็นแบบไหน ผู้เล่นจะทำได้เพียงแค่นั้น โดยไม่ต้องคำนึงว่ารถที่พวกเขาขับนั้นข้างในมันมีอะไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง หรือว่าผู้เล่นนั้นจะต้องระมัดระวังในการขับขี่ เพราะเกมนั้นถูกสร้างมาเพื่อความมันครับ ให้ผู้เล่นนั้นสามารถเลี้ยวแหกโค้งยังไงก็ได้ โดยไม่ต้องสนว่ารถที่พวกเขาขับนั้นจะเสียหายยังไงบ้าง ช่วงนั้นเองการมาของเครื่องเกม PlayStation ของบริษัท Sony พวกเขาก็คิดว่าจะทำยังไงดีที่จะมีเกมที่ออกในช่วงวางจำหน่ายเครื่อง ที่จะดึงคนมาซื้อเครื่องให้ได้มากที่สุด พวกเขาได้ฟอร์มทีมแผนกภายในหลาย ๆ ทีมครับ เพื่อออกไอเดียและผลิตเกมที่จะตอบโจทย์ดังกล่าว หนึ่งในนั้นก็คือคุณคาซุโนริ ยามาอุชิ ที่มีความฝันว่าอยากจะสร้างเกมแข่งรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไอเดียแรกของเขาจะทำอย่างไร ที่จะสร้างเกมแข่งรถที่ไม่มีใครเคยสร้างมาก่อน เกมที่สมจริงที่สุดในรูปแบบภาพสามมิติ เกมแข่งรถที่สามารถเล่นจากที่บ้านได้ โดยไม่ต้องอาศัยตู้อาร์เคด เกมที่เต็มไปด้วยแบรนด์รถจริงๆ เกมที่จะพลิกโฉมวงการเกมรถบนเครื่องคอนโซล ในแบบที่ท้องตลาดนั้นจะต้องอึ้ง เขาได้รวบรวมไอเดียไปนำเสนอให้กับทางโซนี่พิจารณา แต่พวกเขาไม่ซื้อกับไอเดียนี้ครับเพราะในสมัยนั้นเกมแบบนี้มันยิ่งใหญ่เกินไป และแนวคิดนั้นก็บ้าบอมากๆ อย่างไรก็ตามครับคุณยามาอุชิได้ฟอร์มทีมเกมเล็กๆ ในชื่อ Police Entertainment และทำเกมเปิดตัวบนเครื่อง PlayStation ขนาดเล็กมาหน่อย ในชื่อว่า Motor Toon Grand Prix ซึ่งมันยังคงเป็นเกมแข่งรถในสไตล์การ์ตูนเหมือนแอนิเมชัน Wacky Racer และก็ดึงเอาไอเดียบางส่วนจากเกม Super Mario Kart มาอยู่ในเกมนี้ โดยตัวเกมนั้นวางจำหน่ายในญี่ปุ่นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ สองสัปดาห์หลังจาก PlayStation วางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นครับ ผลตอบรับเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียว จน Sony นั้นไฟเขียวให้ทำภาคต่อในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และจัดจำหน่ายออกไปทั่วโลก เมื่อ Sony เริ่มเห็นแววว่าเกมแข่งรถบน PlayStation ทั้งสองภาคไปได้ดีพวกเขาก็เริ่มหันมาสนใจโปรเจกต์แรกที่คุณยามาอุชิเคยนำเสนอ แต่คนที่โดนเซอร์ไพรส์ก็คือฝั่งของโซนี่เองครับ เพราะว่าเกมนี้คุณยามาอุชิแอบซุ่มพัฒนาไว้แล้วบางส่วน ตั้งแต่การนำเสนอรอบแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็คือ สอง ปีก่อนที่ PlayStation จะวางจำหน่ายซะอีก เพราะเขาคิดว่าในอนาคตยังไงก็ตาม เขาจะต้องได้ทำเกมนี้แน่ๆ โดยเกมนั้นมีชื่อว่า Gran Turismo ซึ่งตอนแรกในการพัฒนาเกมมีเพียงแค่ทีมงาน ห้า คนเท่านั้น และเมื่อทางโซนี่ไฟเขียวก็ได้เพิ่มจำนวนทีมงานเป็น สิบห้า คน แต่ในใจลึกๆ คุณยามาอุชิยังคงหวาดกลัวว่าสุดท้ายทางโซนี่อาจจะขอให้ปรับเกมให้เป็นเกมเล่นง่ายๆ ไม่ต้องลึกมาก เพราะเกมแข่งรถจำนวนมากที่ออกมาแข่งขันในตลาดช่วงนั้นที่ขายดีก็เป็นพวกเกมที่ port มาจากเครื่องอาร์เคด เขากลัวว่าในตอนนั้นตลาดยังไม่พร้อมกับเกมที่รายละเอียดเยอะๆบนเครื่องคอนโซล ซึ่งทำให้เขาไม่ค่อยมั่นใจกับผลลัพธ์สุดท้ายว่าจะออกมาแล้วคนจะชอบหรือไม่ จนกระทั่งเกมนี้เสร็จสิ้นทางโซนี่ก็ไม่ได้พยายามเปลี่ยนให้เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายอย่างใดครับ ปล่อยให้วิสัยทัศน์ของผู้สร้างนั้นได้ปลดปล่อยออกมาอย่างแท้จริง Gran Turismo นั้นวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และมันก็ได้กลายเป็นสุดยอดวิดีโอเกมที่ขายดีที่สุดบนเครื่อง PlayStation ในประวัติศาสตร์ โดยเพียงแค่ยอดขายในบ้านเกิดในญี่ปุ่นนะครับ ก็ขายไปได้แล้ว สอง ล้านก๊อปปี้ การประสบความสำเร็จนี้ทำให้ทาง Poly Entertainment ได้ฟอร์มทีมใหม่และเปลี่ยนชื่อทีมภายในให้เป็น Polyphony Digital เพื่อเน้นทำเกม Gran Turismo เป็นหลัก สิ่งที่ทำให้ Gran Turismo นั้นดึงดูดผู้เล่นได้ดี คือการที่มุ่งเน้นไปที่ทักษะการขับรถมากกว่าเกมไหนๆ เพราะนี่ไม่ใช่เกมรถแข่งอาร์เคดที่คนเล่นจะต้องไม่สนใจว่ารถตัวเองนั้นจะแหกโค้ง จะชนคันอื่นเสียหายแค่ไหน แต่ Gran Turismo ต้องการให้ผู้เล่นนั้นระมัดระวัง และให้ผู้ขับขี่นั้นเคารพรถของตัวเอง Gran Turismo ครับต้องการให้ผู้เล่นนั้นเก่งพอที่จะลงแข่งในสนามที่ท้าทาย แต่ถ้าคุณเก่งไม่พอก็จงฝึกขับให้เก่งขึ้น เพราะในเกมนั้นจะมีบททดสอบที่ทำให้ผู้เล่นนั้นเหมือนกับสอบใบขับขี่อยู่ มีตั้งแต่ basic นะครับ เบรกให้ตรงจุดภายในเวลา การเข้าโค้งที่แม่นยำ ซึ่งหากไม่ผ่านนั้นก็จะต้องทำซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะผ่าน และไต่ระดับความท้าทายไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ Gran Turismo จะสร้างโหมดจำลองให้ผู้เล่นได้เลือกซื้อปรับแต่งรถตามที่ต้องการ แต่ทุกอย่างครับมีราคาของมันไม่ใช่ว่าจะหาเลือกแต่งได้ฟรีๆ พวกเขาจะให้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น เพื่อให้เราไปซื้อรถรุ่นเริ่มต้น และต้องไปสอบใบขับขี่เพื่อได้ใบอนุญาตมาลงสนามแข่งขัน และเมื่อชนะก็จะได้เงินมาไปซื้อรถในรุ่นต่อไป หรือจะเอาเงินนั้นนะครับไปปรับแต่งรถให้รถของคุณนั้นสามารถวิ่งได้ดีขึ้นในทางตรง หรือทำให้รถนั้นสามารถเข้าโค้งได้เนียนกริบแบบ smooth นิ่งๆไปเลย Gran Turismo นั้นได้เปลี่ยนเกมแข่งขันรถธรรมดา จนเหมือนกับกลายเป็นว่านี่กลายเป็นเกม อาร์ พี จี ไปแล้ว รายละเอียดรถในเกมก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กับระบบในเกมนะครับ ถึงแม้ในภาคแรกนั้นรถในเกมมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน แต่ว่ามีการขอลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากบริษัทรถถึง เก้า บริษัท ซึ่งในยุคนั้นหลายๆคนต่างเกาหัวแล้วคิดกันว่าพวกเขาทำได้ยังไงกัน มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยรถทุกคันนั้นจะมีการสร้างโมเดลที่ถอดแบบมาจากรถจริงๆ โดยที่ทีมงานจะใส่ใจในทุกรายละเอียดเท่าที่ระบบเครื่อง PlayStation นั้นจะรับได้ ทีมงานสามารถยัดทุกอย่างไว้ในแผ่น ซี ดี เกมที่สามารถจุความจำได้เพียงแค่ เจ็ดร้อย เมกะไบต์ได้ยังไงกัน ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ แรงกระเพื่อมของ Gran Turismo นั้นได้ส่งผลต่ออุตสาหกรรมรถในชีวิตจริงๆด้วย เพราะรถลิขสิทธิ์ที่อยู่ในเกมนี้ถูกทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะรถที่มาจากญี่ปุ่นเช่น Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Mitsubishi Lancer Evolution Nissan จี ที อาร์ ถึงแม้รุ่นที่กล่าวมาอาจจะมีการลงในสนามแข่งทั้งในญี่ปุ่น ออสเตรเลีย หรืออังกฤษมาแล้ว แต่ทางผู้ผลิตทั้ง สาม อ้างว่าการที่รถไปปรากฏในเกมนั้นทำให้ทั้ง สาม รุ่นเป็นที่นิยมมากขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ผู้ผลิตที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักก็ได้ประโยชน์จากการมอบสิทธิ์ให้รถตัวเองนั้นไปปรากฏในเกมเหมือนกัน อย่างผู้ผลิต ที วี อาร์ แบรนด์รถจากสหราชอาณาจักร หลังจากเกมขายไปได้สักระยะ ยอดขายรถของพวกเขาก็เพิ่มขึ้น หก เท่าในญี่ปุ่น จากที่อธิบายมาทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไม่เพียงแค่มาเขย่าวงการเกมแข่งรถเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนมุมมองของอุตสาหกรรมรถต่อวิดีโอเกมอีกต่างหาก Gran Turismo ได้เป็นปรากฏการณ์เป็นเกมที่ขายดีถึง สิบเอ็ด ล้านก๊อปปี้ กลายเป็นเกมที่ขายดีอันดับหนึ่งของเครื่อง PlayStation ซึ่งต่อมาพวกเขาได้ออกภาคต่อที่เพิ่มรายละเอียดยิ่งขึ้นไปในทุกๆด้าน ทั้งจำนวนรถที่มากขึ้น กราฟิกที่สมจริงมากขึ้น ลิขสิทธิ์รถก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก ซึ่งรายละเอียดที่เยอะแยะแบบนี้ เลยกลายเป็นธรรมเนียมที่ว่าเกม Gran Turismo จะมีการเลื่อนขายแล้วเลื่อนขายอีกในช่วงภาคหลังๆครับ เพราะรายละเอียดของรถนั้นมันเยอะจริงๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาก็ทำให้ Gran Turismo ทุกๆภาค ติดอันดับวิดีโอเกมขายดีในทุกครั้งที่ออกวางจำหน่าย แล้วในปีนี้ครับ การเดิมพันครั้งใหญ่ของทาง PlayStation Production ก็เริ่มต้นขึ้น เพราะพวกเขานั้นได้ดึงเอาโปรเจกต์ Gran Turismo วิดีโอเกมแข่งรถที่ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย มาทำเป็นภาพยนตร์ แผนการทำ Gran Turismo เป็นภาพยนตร์นั้นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โดยหมายมั่นให้ผู้กำกับจาก Top Gun Maverick อย่างคุณโจเซฟโคซินสกี้มากำกับและดูแลแต่ด้วยการพัฒนาโครงการที่ล่าช้าทำให้ทุกอย่างเงียบหายไป จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง ผู้กำกับได้เปลี่ยนมือเป็นคุณนิวบรอมแคมป์ที่เป็นทั้งเกมเมอร์และผู้กำกับที่มีวิสัยทัศน์มาคุมพวงมาลัยของภาพยนตร์เรื่องนี้ โจทย์สำคัญก็คือเขาจะทำภาพยนตร์ยังไงสำหรับเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย งั้นก็สร้างจากเรื่องจริงของนักแข่งที่เป็นแฟนเกมละกัน เพราะว่าในช่วงปี สองพันแปดได้มีการผลิตรายการทีวี จี ที Academy ที่เป็นการร่วมมือกับผู้ผลิตนิสสัน เพื่อหานักเล่นเกมยอดฝีมือมาเป็นนักแข่งรถมืออาชีพ และในรายการนี้ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด มีนักแข่งคนหนึ่งที่เจิดจรัสมาก เขาคือยานมาเดนโบโร เด็กหนุ่มที่หมกมุ่นกับการเล่น Gran Turismo ตั้งแต่ แปด ขวบ และตัดสินใจที่จะลงแข่ง จี ที Academy ด้วยเกม Gran Turismo ภาคที่ ห้า ในการแข่งขันนั้นเขาได้กลายมาเป็นแชมป์ที่เอาชนะผู้เล่นไปมากกว่า เก้าหมื่น คน รางวัลชนะเลิศของเขาคือการได้แข่งรถจริงๆ ในรายการดูไบ ยี่สิบสี่ Hour ที่เขานั้นจะต้องใช้รถนิสสันในการขับขี่ ซึ่งนั่นก็เป็นประตูบานแรกที่ทำให้เขาได้สัมผัสกับการแข่งรถจริงๆ จนเขาได้แชมป์มืออาชีพแรกในปี สองพั ศูนย์หนึ่งสอง ในการแข่งขัน British จี ที Championship โดยภาพยนตร์นี้จะทำให้เห็นว่าผู้ที่หลงรักเกม Gran Turismo ก็สามารถผลักดันตนเองให้กลายเป็นนักแข่งมืออาชีพได้ หนังจะได้คุณอาชีมาเดลเควมารับบทยานครับ และทางยานเองนั้นจะอำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้ และเขาก็จะเป็นทีมสตันท์ขับรถในฉากต่างๆเองด้วย ซึ่งผู้ที่ชมในรอบพิเศษต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หนังเรื่องนี้นั้นสนุกและมันมากกว่าที่คาดไว้ ซึ่งทุกการแข่งขันในภาพยนตร์ก็สามารถทำให้คนดูอินตามไปกับเส้นทางนักแข่งของยาน แบบลุ้นติดเบาะกันเลยทีเดียว เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับที่จะไปซิ่งกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปชมกันในโรงภาพยนตร์เครือ Major Group กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ของทาง Major Group ได้ทันที วันนี้ผมคุณโจกูโจ ไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ